สวัสดีค่ะ tuniez83 นะคะ วันนี้ตูนจะมารีวิวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีชื่อว่า Jenny Must Have Miracle Whitening BB White นะคะ ที่มี SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกนะคะ เป็น 3 in 1 Sunblock Whitening BB Cream นะคะ หรือสุดยอด BB Cream สีขาวสูตรเข้มข้น ที่สามารถเปลี่ยนสีผิวให้ขาวกระจ่างได้ภายในพริบตาค่ะ ใช้ได้ทั้งผิวตัวแล้วก็ผิวหน้านะคะ เดี๋ยวตูนก็จะมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า เปิดฝามาแล้วก็มาดูที่เนื้อผลิตภัณฑ์กันนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์เป็นแบบไหน นี่คือเนื้อผลิตภัณฑ์ค่ะ จะเป็นครีมสีขาวแบบนี้นะคะ เวลาใช้นะคะ เดี๋ยวตูนจะลองทาให้ดูที่แขนด้านหนึ่งนะคะ สามารถทาเดี่ยวๆได้เลย หรือจะสามารถผสมมอยส์เจอร์เพื่อให้ครีมเนี่ยชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ ลองเปรียบเทียบกันดูนะคะสองข้าง เคยสังเกตไหมคะ เวลาพวกสาวๆไปงานอะไรอย่างเงี้ย เวลาพริตตี้ก็ตาม เวลาถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ย เขาจะดูผิว glow ดูผิวขาวสุขภาพดี เราก็สงสัยกันมานานแล้ว ทีนี้ก็เลยไปได้เคล็ดลับมานะคะ ว่าอ๋อ สาวๆทาพวกครีม BB ก่อนนั่นเองนะคะ วิธีทานะคะก็ใช้จริงๆใช้ไม่ต้องเยอะเลยนะคะ แล้วก็ผสมกับพวกที่เป็นโลชั่นที่เราใช้ประจำอยู่แล้วก็ได้ เพื่อให้ผิวดู เงาแล้วก็ชุ่มชื่นนะคะ ก็ผสมแล้วก็ทาได้เลย เราก็จะสังเกตความแตกต่างได้เลยระหว่างขาสองข้างนะคะ และจริงๆแล้วเจ้า BB Miracle เนี่ยนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตัวเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการทาผิวหน้าเนี่ย ก็สามารถผสมกับพวกเอเซนส์แล้วก็โลชั่นต่างๆได้เพื่อให้ครีมเนี่ยมีความนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ และเจ้า Jenny Must Have Miracle Whitening BB นะคะ ก็จะมี 2 สีนะคะ ก็จะเป็นสี White ก็จะเป็นหลอดสีเหลืองที่ตูนใช้อยู่นะคะ และอีกสีนึงจะเป็นสี Light Pink นะคะ หลอดจะสีอมชมพูนะคะสำหรับคนที่มีผิวขาว ก็ใช้สี White ได้เลยนะคะสำหรับคนที่มีผิว2สีก็ใช้เป็นสี Light Pink นะคะ ก็จะ work มากๆค่ะ สำหรับตูนะคะ ก็จะเป็นผิวค่อนข้างขาวนะคะ ก็เลยเลือกใช้เป็นสี White นะคะ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูตรงส่วนที่ทากับส่วนที่ไม่ได้ทานะคะ ตรงข้อเท้าจะไม่ได้ทา ก็จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างอยู่ ผิวจะค่อนข้างขาวแล้วก็ใสขึ้นนะคะ
คนที่แบบ ไปออกอีเวนต์อะไรเงี้ยแบบไปตามงานไปพริตตี้หรือไปอีเวนต์ต่างๆ ที่ต้องมีการถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเห็นชัดเห็นไหมอย่างที่แขนตูน ข้างนี้คือที่ทาไปมันก็จะเนียนแล้วเวลาถ่ายรูปมามันก็จะดูขาวแล้วก็กระจ่างขึ้น
และสำหรับหลอดที่ตูนใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นหลอด 50 มิลนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 590 บาทนะคะ ซื้อได้ที่ koreandd.com นะคะ และเราก็ได้สาวมาช่วยทดลองด้วยนะคะ เป็นสาวน้อยนะคะ ผิวสีผสมนะคะ ผิว2สี แต่ใช้เป็นตัว สี หลอดสีเหลืองเหมือนกันนะคะ เป็นสูตรไว้นะคะ สีเดียวกับที่ตูนใช้ จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นผิวสีอะไรก็สามารถใช้ BB ครีมสีไว้ได้เหมือนกันนะคะ อย่างน้องพลอยนี่ก็ใช้เป็นสีเดียวกับตูน เราเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าผิวดูขาวกระจ่างมากยิ่งขึ้นเลย
วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะกับ Jenny Must Have Miracle Whitening BB ตัวนี้ บ๊ายบาย